สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันวิธีการดูแลสุขภาพในอีกมุมมองนึงนะคะ ต้องบอกว่าเป็นมุมมองที่ส่วนตัวแดงเองอ่ะแดงใช้มาตลอดเลยนะ แต่แดงอาจจะไม่ได้รู้ว่าที่ผ่านมานะคะ ไม่ได้รู้ว่ามันเรียกว่าพลังงานบำบัดนะคะ แต่มันทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจของแดงโดยรวมอ่ะมันแดงว่ามันอยู่ในระดับที่ดีมาตลอดอ่ะก็เป็นเพราะว่าเราใช้เรื่องของพลังงานตรงเนี้ยมาดูแลทั้งหมดในองค์รวมของเรามันถึงออกมาเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ ก็เลยอยากที่จะนำมาแบ่งปัน แดงได้ไปอ่านหนังสือเล่มนึงมาที่เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครที่สนใจแล้วก็ชอบอ่านหนังสือเนี่ย ลองไปหาซื้อมาอ่านกันได้ ชื่อทำง่ายหายป่วยด้วยพลังชีวิตค่ะ เป็นหนังสือพิมพ์ของสำนักพิมพ์ DMG นะคะ เขียนโดยนายแพทย์วิโรจน์ตราการวิจิตร คือแดงได้มานานมากแล้วเหมือนกันนะคะ แต่เล่มนี้เนื่องด้วยว่าพักหลังนะคะ คนที่โทรมาปรึกษาเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ สิ่งที่จับสังเกตได้เลยอะพลังชีวิตตกค่ะ พลังชีวิตตกโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วบางทีพยายามไปแก้ส่วนใดส่วนหนึ่งอะคืออาการทางกายก็แก้ไปด้วย แล้วก็วนกลับมาเป็นใหม่จิตใจก็พยายามบำบัดทุกอย่างแล้ว มันก็ยังคงวนกลับมาเป็นใหม่แล้ว บางวันก็ดิ่ง บางวันก็รู้สึกอ่อนเพลีย ตื่นมาไม่สดชื่น โดยที่เป็นโรคที่ไปหาสาเหตุในโรงพยาบาลแล้วเราก็ปลอดภัยดีไม่ได้เป็นอะไรอะค่ะ แข็งแรงดีด้วยซ้ำ แต่ทำไมพลังชีวิตถึงตก ตรงนี้ค่ะแดงรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันมีองค์ความรู้แล้วเราเข้าใจเราสามารถไม่รับพลังลบแล้วรับพลังบวกให้มากขึ้น แล้วเสริมสร้างพลังจากภายในให้แข็งแรง ชีวิตของเราอ่ะมันจะสมดุลค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าป่วยเกิดจากอะไร ป่วยเกิดจากธาตุสี่เสียสมดุลเนาะ พลังงานก็เหมือนกันค่ะ ถ้าพลังงานในชีวิตของเราอ่ะมันเสียสมดุลอ่ะเราก็ป่วยค่ะ หลักการของพลังงานบำบัดในการดูแลสุขภาพมีง่ายๆแบบนี้ค่ะ เขามีแนวคิดว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ทุกสสารเลยมีพลังงานเราขับเคลื่อนแลกเปลี่ยนหมุนเวียนพลังงานซึ่งกันและกันค่ะ แต่พลังงานที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์เนี่ยเขาจะเรียกพลังชีหรือพลังปราณ คือเรียกอะไรก็ได้แต่มันก็คือพลังชีวิตที่ไหลเวียนในร่างกายเรานั่นแหละ ถ้ามันมีปริมาณที่พอเหมาะ มันไหลเวียนดี มันโฟลว์ มันก็จะไปทำให้ตั้งแต่ในระดับเซลล์เลยค่ะ แล้วก็พัฒนาไปเป็นอวัยวะ เป็นอะไรต่างๆในร่างกายของเราเนี่ย มันทำงานได้ดี ฟังก์ชันดี แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเนาะ แต่ถ้าเราสะสมพลังงานลบเยอะๆค่ะ พลังลบในชีวิตเยอะ พลังงานไม่สะอาดเยอะ มันจะไปเริ่มป่วยตั้งแต่ระดับเซลล์เลยค่ะ เซลล์เนื้อเยื่อนะคะ ก่อตัวแล้วเราจะไม่รู้ตัวหรอก เราก็ยังคงเป็นลบๆอย่างนั้นอย่างเรื่อยๆ แต่เราจะเริ่มออกอาการนิดหน่อย เช่นเริ่มไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว แต่ว่ามันไม่ได้เป็นโรคเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สังเกตตัวเองค่ะ มันจะรวมตัวกันแล้วนั่นแหละมันจะออกเป็นโรค โรคมะเร็ง โรคกระเพาะอาหาร โรคเกี่ยวกับระบบต่างๆเนี่ยมันมายาวมากเลย แต่มันเริ่มต้นจากเซลล์ เพราะฉะนั้นคืออะไรคะ ถ้าเรามีการสังเกตตัวเอง สังเกตพลังงานตัวเองทุกวัน เฮ้ย วันนี้ฉันพลังตกว่ะ เกิดจากอะไรอ่ะ มันมีพลังงานลบอะไรที่ฉันรับเข้ามามากเกินไปหรือเปล่า สังเกตตัวเองทุกวัน มันจะเป็นการป้องกันค่ะ แล้วเราซ่อมสร้าง เสริมพลังงานดีๆเข้ามา เดี๋ยวแดงจะบอกว่าทำยังไงนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นการบำบัดเยียวยารักษาตั้งแต่ระดับเซลล์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลัก3ข้อของธรรมชาติบำบัดค่ะ ให้เราดูแลตัวเองเอาไปใช้ได้ง่าย 1 หลีกเลี่ยงพลังงานลบค่ะ 2 หมั่นรับสรรหา หมั่นรับพลังงานบวก 3 เสริมสร้างพลังชีวิตจากภายในให้แข็งแรงอยู่เสมอ 3 อย่างเนี้ยเริ่มต้นอันแรกเลย แหล่งพลังงานจากภายนอกนะคะ ทั้งบวกทั้งลบเนี่ยมันมาจาก4แหล่งค่ะ 1 อาหาร 2 อากาศ 3 คน 4 สถานที่ อาหารก่อนเลย อาหารที่มันให้พลังงานลบกับเรามีอะไรบ้างคะ อาหารที่ปรุงแต่งค่ะ ปนเปื้อนสารเคมีต่างๆ ถามว่าทุกวันนี้จะหาที่มันแบบเพียว 100% มีไหมก็คงยากนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าลองเลือกดูจากแหล่งที่เราค่อนข้างไว้ใจ แล้วก็ถ้ามันต้องกินจริงก็คือกินแต่น้อยนะคะ อีกอย่างนึงไม่ได้ปนเปื้อนไม่ได้อะไรนะคะ แต่ว่าให้พลังงานต่ำค่ะ เช่นอาหารแปรรูปนะคะ อาหารที่มันแช่แข็ง คือสารอาหารนะมันได้ตายไปหมดแล้วค่ะ มันไม่ได้เหลือสารอาหารในตัวมาแล้ว พวกอาหารแช่แข็งโดยเฉพาะเลย อาหารแปรรูปที่มันผ่านหลายๆ process มาพวกเนี้ย พวกจังฟู้ดอะค่ะ สารอาหารไม่เหลือแล้วค่ะ เรากินเยอะ ถามว่าเราอิ่มไหม เราอิ่มนะ แต่สารอาหารนะไม่ได้เลย พวกนี้ก็ควรกินแต่น้อยนะคะ ส่วนอาหารที่มันให้พลังงานบวกกับเราค่ะ ช่วงไหนนะ แดงบอกเลย พลังงานตกอะ สำรวจอาหารก่อนนะคะ อาหารการกินที่เรากินอยู่อะ เราเลือกกินเกินไปหรือเปล่า เรากินครบ5หมู่หรือเปล่า เรากินอาหารที่คนอื่นบอกว่าดี แต่เราแพ้หรือเปล่า เราย่อยไม่ดีกับอาหารประเภทนั้นหรือเปล่า สังเกตตรงนี้ค่ะ แล้วลองอาหารที่มันให้พลังงานบวก อาหารผักผลไม้ อาหารปรุงสดใหม่ได้มาจากธรรมชาติ อาหารที่เรากินแล้วเรายิ้มร่างกายเราสดชื่น หาอาหารเหล่านั้นมากินค่ะ เนี่ยเป็นการเพิ่มพลังงานบวกเข้าร่างกายของเรา ข้อ2ค่ะ แหล่งที่2 อากาศค่ะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะ คือทุกวันนี้ถามว่าเรามีเครื่องกรองอากาศเนาะ แล้วเราก็อยู่ในห้องแอร์ เราก็ไม่ได้รับฝุ่นอะไร ทำไมรู้สึกไม่สดชื่น เป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติค่ะ บ้านต้องมีหน้าต่างค่ะ บ้านต้องมีลมโฟลว์ เราต้องได้รับลมธรรมชาติให้เรารู้ตัวเองบ้าง เอ้ย เราอยู่ในหน้าร้อน เราอยู่ในหน้าฝน เราอยู่ในหน้าหนาว เราได้รับกลิ่นไอดินเวลาฝนตก เราได้รับลมหนาวมาปะทะตัว เนี่ยคืออากาศบริสุทธิ์ คือพลังบวกที่เราจะได้จากธรรมชาติ ถ้าวันๆนะคะ ทำงานอยู่ในห้องแอร์เครียดอยู่แล้วอะ แล้วยังไม่ได้มีแบ่งเวลาออกไปอาทิตย์นึงสักครั้งสองครั้งออกไปอยู่กับธรรมชาติเนี่ย แดงว่ามันจะเป็นการสะสมพลังลบโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ กับอีกอันนึงก็คือพวกกลิ่นเนาะ อย่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กลิ่นไม่ดีค่ะ ก็ดูแลเรื่องของความสะอาดเนาะ ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ตลาดหรือใกล้แหล่งน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูว่าเราจะมีวิธีการ protect หรือว่าวางแผนในระยะยาวกับชีวิตของตัวเราเองยังไงได้บ้างนะคะ แหล่งพลังงานที่3ค่ะ แดงว่าสำคัญมากๆก็คือคนค่ะ คนน่ะมันก็เหมือนก้อนพลังงานน่ะที่เราต้องปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนแบ่งปันพลังงานกันอยู่ตลอดเวลา คือทุกวันเราต้องเจอคนอย่างน้อยหนึ่งคนอยู่แล้วถูกไหมคะ แล้วเราจะทำยังไงที่เราจะพาตัวเองไปหาแหล่งพลังงานดีๆได้อย่างไร บางทีเราก็เลือกไม่ได้หรอก เราทำงานอะเราต้องเจอคนเนี้ย เราต้องประชุมกับคนกลุ่มเนี้ย ที่ถามว่าคือไปนั่งอะไม่ได้คุยเลยนะ แค่มองหน้าก็รู้แล้วว่ามันมีพลังลบอยู่ แต่ถามว่าเราเลี่ยงได้ไหม เราเลี่ยงได้ยาก เพราะฉะนั้นอยู่เท่าที่ความจำเป็นให้เราอยู่ค่ะ แต่เราควรหาเวลาไปหาใครพลังบวกๆ กัลยาณมิตรค่ะ คนเราต้องมีกัลยาณมิตรในชีวิตนะคะ คนที่เราอยู่ด้วยแล้วมันมีพลังงานบางอย่างที่แค่นั่งด้วยกันนะไม่ต้องพูดกันนะเรายังรู้สึกได้ถึงพลังงานบวกๆเลยอะแดงปีนึงอะแดงต้องเจอพี่ๆที่แดงเคยทำงานด้วยแดงรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ๆเพื่อนๆกลุ่มเนี้ยเป็นคนที่แดงต้องการแลกเปลี่ยนพลังงานดีๆด้วยกันอะ แดงมีค่ะแดงมีคนกลุ่มนี้ในชีวิตและแดงอยากให้เราทุกคนมีเพื่อนกลุ่มนี้มีคนกลุ่มนี้ในชีวิตแล้วรักษาเขาไว้ให้ดี คนเหล่านี้จะให้พลังงานบวกกับเราค่ะแล้วคลื่นพลังงานของคนนะคะมันดึงดูดอยู่ในระนาบเดียวกันแปลว่าอะไรถ้าเราเป็นคนที่มีคลื่นพลังงานที่ดีอ่ะเราก็จะดึงดูดแต่คนที่ระนาบเดียวกับเราเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าคนที่คลื่นพลังงานไม่ดีค่ะเป็นคนดราม่าอย่างเงี้ยหรือเป็นคนที่วันๆนึงอยู่แต่กับเรื่องที่มันลบๆตลอดเวลาเลยอ่ะคือไม่ได้ชอบหรอกนะแต่ชอบอ่านเรื่องแบบนี้อย่างเงี้ยมันก็จะดึงดูดคนประเภทเดียวกันอะไรที่มันลบๆเหล่านี้เข้ามาเพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องของสื่อหรือว่าสารที่เรารับในทุกวันด้วยนะคะพยายามรับแต่สื่อรับแต่สารที่มันค่อนข้างจะลงใจมันก็จะเป็นการชักนำเราให้ไปอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดีๆได้ค่ะ สุดท้ายก็คือเรื่องของสถานที่ค่ะสถานที่ก็มีพลังงานค่ะสังเกตทำไมเดี๋ยวนี้คนต้องไปทำงานที่ร้านกาแฟหรือทำไมคน work from home ต้องจัดบ้านให้สวยเลยต้องแบบอยู่ท่ามกลางแบบมีโต๊ะมีอะไรที่แบบดีเพราะมันคือสัปปายะค่ะคือไปนั่งแล้วมันอยากทำงานอะแล้วหัวสมองมันไหลลื่นเพราะว่าอะไรที่มันดีมันสะอาดมันบริสุทธิ์มันจะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นสถานที่สำคัญถ้าช่วงไหนรู้สึกว่าจิตตกพลังลบเยอะๆลองจัดสถานที่ดูค่ะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่สัปปายะ มันจะช่วยเพิ่มพลังบวกในชีวิตให้กับคุณได้ค่ะ นั่นก็เป็นแหล่งพลังงานจากภายนอก4แหล่งนะคะทำให้เราลองสังเกตตัวเองได้ว่าเราจะเลี่ยงการรับพลังงานลบยังไงแล้วเราจะหมั่นรับพลังงานบวกอย่างไรอาหารอากาศคนสถานที่ลองเติมสิ่งเหล่านี้หาจุดเหมาะสมของตัวเองแล้วเติมพลังบวกดีๆจากสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวเองดูนะคะส่วนแหล่งพลังงานที่3ก็คือแหล่งพลังงานจากภายในค่ะเราจะมีวิธีการเสริมสร้างพลังจากภายในให้มันเข้มแข็งแข็งแรงสะอาดสดใสไหลเวียนได้ดีอย่างไรแดงจะไปพูดในคลิปถัดไปนะคะก็อย่าลืมกลับมาฟังกันได้นะคะถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ลองแบ่งปันให้คนที่คุณรักดูนะคะเราจะได้มีก้อนพลังงานดีๆมาแบ่งปันพลังงานดีๆให้กันค่ะวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปกลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ